โอเคครับผมพี่น้องพร้อมนะครับ เรียบร้อยพี่น้องของหน่อย สวัสดีครับพี่น้องพร้อมเฮาเลาะเล่นกินครับผม มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดบั้งไฟนะครับ ขนาดท่อ6หุลนะครับพี่น้องนี่ เป็นบั้งไฟหางเสียวไปจุดออกพรรษานะครับพี่น้องมีแต่ถ่ายคลิปบ่ได้พอบังอยู่นะครับ ก็จะเริ่มเฮ็ดนะครับมื้อนี้ก็ให้ เสือลายเพิ่นมาตำขี้ดินให้นะครับอยู่ทางหลังนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ น้องชายครับมื้อนี้มาเฮ็ดนำกันนะครับ บ่ให้เล่นโทรศัพท์นะครับให้มาตำขี้ดินให้เนาะพี่น้อง จุดออกพรรษาก็จะเป็นขนาด6หุลนะครับเป็นบั้งไฟหางมื้อนี้จะมานำ เสนอสูตรบั้งไฟหาง6หุลนะครับพี่น้องในการจุดเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องบ่ต้องอัดนะครับบ่ต้องใส่แม่แรงอัดเนาะ ใส่มือตอกเอาก็บ่มีปัญหาครับบั้งไฟจูดนี่ครับจูดขึ้นธรรมดาสั้นๆนะครับบ่ยาวแต่ว่าถามว่าขึ้นสูงขึ้นดุดันบ่ก็ห่วย บ่ไหวไผเด้อครับออกพรรษาเนาะ ครับประชาสัมพันธ์ให้นะครับ อีกงานแก้ไขงานนะครับแจ้งข่าวด่วนนะครับพี่น้องก็คือคลิปที่เล็กคลิปก่อนนะครับที่ผมว่ามีการแข่งตะไล55เส้นกลมฟิวเจอร์บอร์ดนะครับตอนนี้ทางวัดเพิ่นได้ยกเลิกนะครับเด้อนะครับกะบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องบอกกันปีหน้าฟ้าใหม่นะครับทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็แจ้งข่าวมาด่วนๆย่าน เทื่อทีมงานหรือว่า FC หรือค่ายของไฟที่เพิ่นเตรียมนะครับกะยกเลิกนะครับพี่น้องก็บ่ได้จัดนะครับปีนี้ก็อาจจะด้วยติดหลายๆอย่างนะครับกะบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็พ้อกันงานใหม่นะครับเดี๋ยวถ้ามีงานดีๆเอาเราเล่นกินก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเขาคลิปมากอ่ะเจอกันเลยนะครับบั้งไฟ6หุลนะครับเป็นบั้งไฟหางหน่อยนะครับพี่น้องจุดออกพรรษานะครับตัวนี้ตัดขนาด10เส้นเด้อพี่น้องนะครับนี่10เส้นแบ่งเป็นเถือดหัวนะครับนี่ ครับเถือดหัวมันก็คือทั้งหัวนะครับตำดินเข้าไปเส้นหนึ่งนะครับ เถือดลุ่มนะครับเถือดลุ่มก็ใส่แค่เส้นเดียวครับพี่น้องที่ว่างๆยาวๆนี่คือโหวดนะครับ ผมจะให้เป็นโหวด2เส้นนะครับเพื่อเสียงที่ดุดัน บางหน่อยแต่เสียงใหญ่แหละครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยนะครับพี่น้อง แป๊บเดียวครับบ่ถึง5 นาทีครับบังนี่เรียบร้อยนะครับพร้อมจุดเนาะ โอเคครับผมไปชมเลยครับ มื้อนี้ก็มาครับใส่ล่ะ <laughs> ผู้ซอยครับผม สวัสดีครับ
ครับ
นี่ ผู้ซอยผมครับมื้อนี้เพิ่นมาตำขี้ดินให้นะครับนี่ โอเคครับผม มื้อนี้เฮาก็จะ นี่ครับท่อ6หุลแต่ว่าผมสั่งบั้งไฟหน่อยมาละน็อตแปลมาให้บอกมึงดู อยู่โต๊ะนี่ ผมสั่งบั้งไฟหน่อยมาแล้วนะครับที่ว่าจะเอามาจุดออกพรรษาพี่น้องก็ถามว่ากะ พอดีเล่นนะครับบ่แห้งบ่คอยแล้วก็บ่สูงบ่ต่ำพอดีงามนะครับสมราคาเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ซื้อมาในราคา3บั้ง10 บาทนะครับพี่น้องสั่งจากเพิ่นนะครับในเฟซมัน5แยกนะครับนี่บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับเอามาเป็นมันเลยลูกเอามามันใหญ่เลย นี่ครับนี่บั้งประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ท่อจักหุนนี่2หุนบ่2หรือ3หุนนี่แหละครับนี่2หุนมั่งนี่ท่อเท่า นี่ครับ สั่งมาพันเงินเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวจะจุดแบบหูดับตับใหม่เลยนะครับนี่ครับ
Oh no!
พันเงินก็ได้300บังครับผม เดี๋ยวบักหลายนะครับ จูดลงไป3บัง10นะครับ มัน5แยกเด้อพี่น้องนอดเอาออกจากมัดนี่บอกว่า นะครับบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับแต่ว่ากะ เพิ่นโอเคนะครับให้เครดิตเพิ่นสั่งแล้วเพิ่นส่งตรงนะครับพี่น้องนี่ ใส่สีเขียวๆก็ซื้อน้ำเพิ่นนั่นแหละ FC หลายท่านถามมาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมพี่น้องอันดับแรกนะครับดินนะครับนี่ เป็นดินที่ลูกชายกำลังตำให้อยู่นี่นะครับนี่ เป็นดินแบบดีนะครับมือตัวนี้เป็นมือแห้งเด้อพี่น้องนะครับตากแห้งนะครับมือตัวนี้ก็จะมีความแรงในจังหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมการเฮ็ดครับง่ายๆพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้องหลังตำเรียบร้อยนะครับก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ บ่คืออัดนะครับพี่น้องก็จะบ่ขึ้นคอปานใดเนาะนะครับ เป็นบั้งไฟตอกมือนะครับตัวนี้เป็น ดินนะครับห่อนนี้ จากนี้ลงมานี่เป็นขี้มือนะครับนี่ แล้วก็เป็นดินอีกตัวนี้เป็นโหวดพี่น้องนี่คือสองว่างนี่ครับนี่ เสียงมันเสียงดุดันนะครับพี่น้อง ต่อไปแท่งหูนะครับแท่งหูก็คือดอก6 มิลนะครับพี่น้อง ดอกแท่งหูตะไลผมนะครับ ท่อ6หุลเอาดอก6 มิลแท่งนะครับ เท่ากับกะตรงๆนะครับ นี่ครับ จอจะเสียยาวด้วยพี่น้องนี่ครับหู นี่ครับ อาจจะบ่เห็น จอจืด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 นี่ครับ เอาถึงนี่พอดีพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณ นี่ครับเกือบถึงเถือดพอดีนะพี่น้อง เพราะว่าเขาจ่อสูงพอไฟมันบังใหญ่เนี่ยนะครับพี่น้อง จ่อต่ำบ่ได้เลยครับต้องจ่อเกือบหอดเถือดเลยนี่แต่วันผมสุดหอดนี่ก็พอดีเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ โอเคผมเดี๋ยวติดหางครับ เอาหางมาน็อต หางมาให้พ่อ โอ้ยเอาน้อยๆ โอเคครับผมพี่น้องนี่หางนะครับนี่ หางกับเป็นไม้น้ำปลานะครับเอามานี่นะครับ เป็นแหนงไม้โจดไม้ไล่น้ำปลานะครับ ก็เต็บดำเขียนธรรมดานะครับง่ายๆพี่น้อง เพราะว่าจูด บ่ซีเรียสนะครับจูดขึ้นซื่อๆ จักสิขึ้นบ่ขึ้น นี่ครับเล็บดำเขียน เร่งให้เจียงๆจังหน่อย นี่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง ซ้ำนี่นะครับนี่ แต่ว่าถ้าอยากได้สวยงามก็เล้าไม้ไผ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็คือเอาความรวดเร็วนะครับ ผมไปตัดไม้ในป่ามาหล่น มันจะเป็นลำไม้ ไม้น้อยๆน้ำปลาแหนงไม้ไผ่หน่อยไม้ไผ่ป่านะครับพี่น้องนี่ นะครับง่ายๆ ส้มแสงอย่างเดียวยามมื้อคืนนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ แป๊บเดียวนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปจุดให้เบิ่งนะครับ เอาใส่มาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นว่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่าจูดสูงนะครับพี่น้อง เอาจะเครื่องบังครับพ่อนี่ครับ ใส่ตัวนี้ซื้อจากเฟซเพิ่นคือกันเด้อครับมันห้าแยกเด้อนี่เด้อ FC ที่ถามมานะครับ คุยกันในอินบ็อกซ์กับเพิ่นโหลดนะครับ ผมจะยัดขึ้นไปประมาณเครื่องบัง นี่ครับ ประมาณนี้ ยัดธรรมดา โอเคนะครับ โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราไปจุดกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงไปลุ้นน้ำกันครับผม พร้อมนะครับ ว้าว ครับ เสียงดูดันเล้าใจ 2 1 เป๊ะ นี่ครับ รุนแรงครับพี่น้อง ท่อ6 หุลนี่ครับนี่ ถือว่าสุดยอดแฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมบั้งไฟที่สร้างมาครับผมเฮลี่ครับออกพรรษาดังดำแน่นอนงานนี่ <laughs> เดี๋ยวไปเอามาจุดให้พี่น้องเบิ้งตัวนั้นนอดไว้ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่น้องจะไปจุดให้เบิ้งนี่ บังหน่อยๆนี่นะครับเดี๋ยวจับเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ของหน่อยพี่น้องของหน่อยตัวนี้ เฮ้ย อ่ะโอเคนะครับพี่น้องหลังจุดนะครับพี่น้องก็ กระซ้ำนั่นแหละครับบั้งไฟหกหุนนะครับพี่น้องก็ถือว่ามีความแห้งอยู่เด้เสียงดังนะครับ แต่ว่าจุดก็ ให้มันห่างๆชุมชนจังน้อยนะครับพี่น้องเพราะว่ามันมีดินเนาะ มันมีดินก็ยังถือว่าบั้งไฟมีน้ำหนักนะครับเพราะว่ามันบ่ได้เผาบั้งไฟใหญ่นะครับ ก็เฮาก็จุดไปทั้งธงนะครับ จุดอยู่ธงปลอดภัยนะครับมันไปบ่ไกลกับบั้งน้อยเนาะพี่น้อง ก็มีซ้ำนี่นะครับคลิปมื้อนี้ก็ฝากไว้นะครับใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับวันที่2นะครับ ตุลาคม 2563 เป็นวันออกพรรษานะครับ โซนทางบ้านผมก็จะมีการละเล่นบั้งไฟนะครับเป็นบั้งไฟพะเนียงบั้งไฟตะไลแล้วก็ ส่วนมากเป็นตะไลนะครับกับพะเนียงบั้งไฟหางก็จะเป็นหน่อยๆป่องๆแป่งๆจังซี่นะครับพอได้จุดบูชาไฟนะครับในมื้อนั้น เพื่อสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับในการ เล่นบั้งไฟออกพรรษานะครับบูชาไฟออกพรรษานะครับพี่น้องก็เรียนเชิญนะครับ ท่านใดหรือ FC ท่านใดสนใจนะครับถ้าอยากชมบั้งไฟตะไลในมื้อออกพรรษานะครับก็ มาเลยนะครับแต่ว่าส่วนเลาะเล่นกินจะไปอยู่ที่วัด ภูเขาขามนะครับอยู่ทั้งภูเขาปุ่นนะครับพี่น้องไปพ้อกันอยู่พุ่นเลยนะครับก็จะมีบั้งไฟตะไล ให้เบิ่งหลายนะครับแล้วก็บั้งไฟพะเนียงคือบั้งไฟดอกนะครับพี่น้องเพิ่นก็จะเฮ็ดหลายนะครับ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาเด้อครับใครจะไปกับผมกับคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราพ้อกันวันที่2เราไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ FC เนาะสำหรับ FC ที่อยากเบิ่งนะครับ หรืออยากชมบั้งไฟนะครับไปนำกันก็ได้นะครับพี่น้องขี่มอไซค์เนี่ยไปนะครับมันจะม่วนนะครับพี่น้อง โอ้รับประกันนะครับคันผู้บ่เคยเห็นเนี่ย Amazing เลยนะครับเป็นการละเล่น บั้งไฟที่แบบ ม่วนงามนะครับเป็นสายไปเลยครับ แต่ละหมู่บ้านก็จะเฮ็ดออกมาจุดกันนะครับในมื้อออกพรรษาเพิ่นบูชาไฟเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งนะครับของคนอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องก็ ซอยกันรักษาประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่มีคุณค่านะครับทั้งประเพณีและวัฒนธรรมนะครับพี่น้องอยากให้รักษาไว้นะครับบ่อยากมันจางหายไปนะครับ เช่นกันคือเลาะเล่นกินนะครับก็เฮ็ดไว้นะครับพี่น้องพอได้เบิ่ง คลิปเฮ็ดไว้กับได้เบิ่งนั่นแหละครับพี่น้องแล้วก็สืบสานไว้แล้วก็เผยแพร่ไปนำนะครับพี่น้อง ก็ได้ซ้ำความสามารถนะครับก็บ่แม่นว่าสิเก่งกาจหรือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่เกี่ยวกับบั้งไฟนะครับก็พอเฮ็ดได้นะครับพี่น้องคลิปใดที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปที่เฮ็ดบ่ได้ก็ <laughs> เดี๋ยวจะหาอาจารย์ที่เพิ่นมีฝีมือในความชำนาญในการเฮ็ดนะครับแต่การเฮ็ดแต่ละเทื่อก็เลาะเล่นกินก็จะเน้นความปลอดภัยแน่นะครับพี่น้องก็คือ อยากให้ชัวร์ที่สุดนะครับพี่น้องบ่เป็นอันตรายนะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญ ในการเล่นคือกันบ่ประมาทนะครับพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผมมาตรฐานนะครับ1ไลค์1แชร์ของพี่น้องนะครับคือกำลังแรงใจของช่องเฮานะครับพี่น้องฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องนะครับโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ มาตรฐาน